คือ ก่อนอื่นเลยนะครับผม คุณดูตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นตรงนี้ไหม เนี่ยจุดตรงเนี้ย ผมยังไม่ได้เล่นนะครับผม คือผมรอเปิดตัวนะครับผมไอเสียงเป่าเมื่อกี้คือผมเป่าแมลงออกจากหน้าจอโทรศัพท์นะครับผม อันนี้คือผมเนี่ยมันต้องเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมอัดคลิปนี้เพื่อที่จะมาดู คลิปแรกของเกมนี้นะครับผมจุดประสงค์ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผมคือแค่นี้จริงๆนะ โอเคงั้นเราเข้าเกมกันนะครับผม Jetpack joyride อายุอีกแล้ว อายุอีกแล้ว ทำไมต้องถามอายุด้วย ทำไมต้องถามอายุด้วยอายุโอ้โห ถ้าอายุมากกว่า100 ปีจะทำไง ตอนนี้เรายังไม่ขอล็อกอินนะครับผม มาถึง save เกมนั่นแหละ ถ้าได้ดีถือว่าแจ่มนะครับผม โอ้เสียงดังว่ะ โอ้ lag ครับเปิดมา lag เลยครับผม อ๋ออันนี้ได้หมดทุกอันเลยอยู่แล้ว โอ้โหเกือบ perfect อ้าว มัน lag ครับผม คือจะเอาอย่างดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเท่าที่ผมจำได้นะครับมันจะมีตรงนี้นะครับก็คือ ความสามารถพิเศษนะครับความสามารถ อะไรไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะ equipment ประมาณนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาว่ะ อ้าวเฮ้ย เอาภารกิจต่อไป เอา ยืนมาหาเฉยเลยอะไรครับดิเอาเฮ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็นสงสัยต้องเล่นข้างซ้ายแล้วนะผม โอ้โหไม่ perfect เหมือนเดิม เฮ้ยแมลงมันชอบมาเกาะหน้าจอผมอยู่เรื่อย ออกไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยอยากตายได้เลยไงเนี่ยทำไมมาเกาะจังเลยหน้าจอเนี่ย ออกไปดิออกไปดิออกไปดิโอ้ย โอ้โห ไม่ perfect ครับ อ้าวเรียบร้อย โอเค นี่ถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวนะครับผมคลิปเปิดตัวเกมนี้นะครับแล้วมันก็จะมี EP ต่อๆไปนะครับผมคิดว่างั้นนะ ก็ โอ้โหแมลงเยอะชิบหาย โอ้โหกวนหน้าจออยู่ได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ